สวดมนต์กันแล้วนะเพราะว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ยภัยพิบัติด้านเศรษฐกิจมันจะเยอะ นะภัยพิบัติด้านเศรษฐกิจจะเยอะ นะแล้วการเงินการทองคนจะลำบากมากขึ้นนะ คือมันเหมือนกับว่าเงินทองหายากนี่เพื่อนผมก็ติดต่อมาบอกว่าเงินทองหายากจริงยุคนี้คนไม่ค่อยมีลูกกันที่ไม่มีลูกมันไม่ใช่อะไรนะ ที่ไม่มีลูกกันนี่ก็เพราะว่ามันบอกว่าอะไรนะเงินมันหายากมากๆมันไม่สามารถที่จะนี่สวดคาถาเงินล้านทุกวันเลยครับใช่สูตรคาถาเงินล้านคือ120จบดอกพวงมาลัย3สี แล้วก็ธูป5ดอกเงิน4บาท นะ ถือเป็นสมบัตินะครับนะถือเป็นสมบัติทำไมเงิน4บาทเมื่อก่อนนี้หลวงพ่อปานบอกว่า เหรียญ50สตังค์มั้งประมาณ4เหรียญนะแต่ว่าผมตีว่าน่าจะเป็นยุคนี้ประมาณ4บาทนะเหรียญบาท4เหรียญก็กำลังดีนะ <laughs> เอาเข้ามากันได้แล้วเพียงคนละ 9,999 แชร์แล้วพวกเจ้าทั้งหลาย <laughs> เร็ว จัดของขวัญเข้ามาแล้วเดี๋ยวดูดวงกันเพียงคนละ1คำถามนะอ่ะนะ1คำถามต่อ1ของขวัญเราก็มานั่งคุยกันนะว่า ยุคมหาภัยพิบัติด้านเม มีโอกาสได้เงินคืนจากลูกหนี้ไหมจัดไอ้นี่มาก่อนครับของขวัญครับนะมีดอกกุหลาบก็ได้นะหรือว่าหมีอุ้มหัวใจแล้วก็ได้นะ ต้องยอมรับนะว่าความแก่เริ่มเข้ามาแล้วนะสายตา เรามองอะไรเล็กๆตอนนี้มันก็มองไม่ค่อยชัดแต่รู้สึกว่าเราจะใส่แว่นนี่รู้สึกว่ามันจะเห็นอะไรชัดขึ้นนะ <laughs> นะรู้สึกว่าอะไรนะตัวอักษรใหญ่นะภาพชัดขึ้นนะมันรู้สึกนะ นะความเราต้องยอมรับนะว่าความแก่มันคืบคลานเข้ามาคืบคลานเข้ามาหาเราทุกวัน ถ้าเราไม่ทำอะไรไม่เป็นเทคโนโลยีเลยนะ อยู่ในโลกแคบนะสื่อสารอะไรกับใครไม่รู้เรื่องบูบูแบแบบูบูนะจบข่าวแล้ว <laughs> ตายยังเขียด นะเจ้าทั้งหลาย นะจัดของขวัญเข้ามานะ เพียงคนละ 9,999 แชร์อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะว่าภัยเศรษฐกิจมันรุนแรงรอบนี้นี่ถึงขั้นไปคุยกับแก๊งคุยกับ call center กันแล้วอ่ะ นะ ไปคุยกับ call center กันแล้ว นี่เรื่องจริงนะภัยเศรษฐกิจรอบนี้รุนแรงสาหัสเหลือเกิน นะนะมันไม่ใช่หรอกแบบพอสายตาเราไปฮะ มันก็เหมือนกับว่าเราเห็นอะไรเห็นไม่ค่อยชัดเหมือนก่อนไงนี่ใส่นี่ก็รู้สึกว่า เพราะเราสายตาปกติเนอะพอเขาบอกว่าแว่นสำหรับคนสายตาปกติพอเราใส่เข้าไปฮะมันก็เห็นชัดขึ้นจากไม่เห็นไม่ชัดมันเห็นแล้วมันรู้สึกว่าตัวมันลางๆยังไงบอกไม่ถูกแต่พอใส่แล้วมันรู้สึกว่าอ่านชัดขึ้น อ้าวเข้ามาแล้วก็กดแชร์กันออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น